กินเบียร์เยอะๆแล้วลงพุงเป็นเพราะอะไร คลิปนี้สายลับจับเป็ดมี ห้า วิธีกินเบียร์ยังไงไม่ให้ลงพุงมาฝาก ปกติแล้วเนี่ยเวลาเรากินเบียร์ตับก็จะเปลี่ยนแอลกอฮอล์ให้เป็นสารตัวหนึ่งและมันก็จะถูกเปลี่ยนเป็นไขมัน ถ้าเราไม่เผาผลาญพลังงาน ไขมันมันก็จะไปสะสมที่ผนังหน้าท้อง กลายเป็นพุงหมาน้อย หรือที่เรียกว่าพุงเบียร์นั่นเอง เบียร์หนึ่งกระป๋องให้พลังงานประมาณ สี่สิบแปด แคลอรี่ แต่ถ้าดื่มหลายกระป๋อง พลังงานที่ได้มันก็จะเยอะมากจนเกินไป ถึงแม้ว่าเบียร์จะไม่มีไขมัน แต่มันให้พลังงานสูงมากๆ และทำให้เราอ้วนได้ แล้วอย่างนี้จะดื่มเบียร์ยังไงให้ไม่ลงพุงกันล่ะ มาดู ห้า วิธีที่สายลับจับเป็ดเอามาฝากกัน ดื่มให้น้อยลง แหงละ ดื่มให้น้อยลงยังไงมันก็ไม่ลงพุงถูกปะ พอยิ่งดื่มเยอะ พุงก็ยิ่งมา คำแนะนำแรกก็คือ ดื่มให้มันเบาๆลงหน่อย พุงจะได้ไม่มาดื่มน้ำเปล่าตามทุกครั้ง ถ้าจะดื่มเบียร์ก็ต้องดื่มน้ำเปล่าตาม เพื่อให้ร่างกายเนี่ยขับแอลกอฮอล์ได้ดีขึ้น แถมยังช่วยให้ไม่ขาดน้ำด้วยนะ นับแคลอรี่หน่อย ถ้ารู้ว่าจะไปดื่มเบียร์ก็ลดปริมาณแคลอรี่ที่รับจากอาหารมื้อต่างๆลง แต่วิธีเนี้ยใช้ได้ชั่วคราวเท่านั้นนะ และก็ไม่ควรทำบ่อยด้วย เลือกเบียร์ที่แคลอรี่ต่ำ ลองดื่มเบียร์ที่มีแคลอรี่ต่ำดูอย่างเช่นไลท์เบียร์ ถึงแม้ว่ามันจะให้พลังงานน้อยกว่าเบียร์ทั่วไป แต่ดื่มมากยังไงก็อ้วนอยู่ดีนะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ถ้ามันเลิกดื่มยาก ก็แค่ออกกำลังกายเพิ่มก็แค่นั้น โดยเฉพาะออกกำลังกายแบบ cardio จะช่วยเผาผลาญไขมันได้ดีเลยแหละ การดื่มเบียร์เยอะจะทำให้ลงพุง เพราะเบียร์ให้ปริมาณพลังงานที่สูง แต่ถ้าไม่อยากพุงใหญ่ ลองทำตาม ห้า ขั้นตอนที่แนะนำไปนะ หรือว่าใครมีวิธีอื่น คอมเมนต์มาแชร์กันได้